สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ยังอยู่กับ พี่ป๊อกนะครับคุณสุทธิพงษ์จันทระนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท ที แอนด์ ซี Global Corporation นะครับ ซึ่งพี่ป๊อกเนี่ยก็ มีพระสวยเยอะนะครับ ต้องขอมาดูองค์ที่เห็นอยู่นี้นะครับ มีที่มาที่ไปนะครับ เรียกว่า เป็น พระอดข้าวเป็นยังไงครับน้องหนัง พี่ป๊อกครับ
ข้าวประวัติพระพระองค์นี้นะฮะ โดยเรียนเรียนตรงๆนะครับมี
ครับ
มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ท่านก็เอาเอาพระมาให้เช่า
ครับ
แต่เราก็ส่องด้วยด้วยประสบการณ์ที่สะสมพระมาก็
ครับ
ก็รู้สึกชอบ แต่ด้วยด้วยภาวะเศรษฐกิจตอนนั้นเรียนตรงๆว่าโอ้โหมันมัน
อ่าฮะ
มันก็เป็นเงินที่หลายสตางค์อยู่เหมือนกัน
กี่ปีมาแล้วครับ
น่าจะ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว
ยี่สิบห้าปีที่แล้วนะครับ
ประมาณที่อย่างปีที่แล้วครับ ด้วยตรงนั้นที่ขณะที่เรากำลังทำงานอะไรด้วยฮะเงินทองก็ค่อนข้างจะจำกัด
ครับ
แต่ด้วยความที่อยากได้พระองค์นี้เพราะว่าเราส่องโดย เนื้อหาแล้วเนี่ยค่อนข้างชอบ
ครับ
ก็ เหลือเงิน ทานข้าวอยู่วันนั้นในกระเป๋าฮะ หลังจากที่เช่าไปแล้วกดทั้งในบัญชีที่เบิกมาแล้ว มีไม่ถึงร้อยบาทแล้วหมด
ครับ
หมดเลยครับคุณได้
หมดตัว
หมดตัว
นะครับ
<laughs> ก็เลยก็เลยหลายๆคนก็เป็นที่มาว่าพระเนี่ยอดข้าวครับพี่ก็เลยแซว
พระไม่ได้อดข้าวพี่ป๊อกอดข้าว
ว่าพี่บอกอดข้าวครับครับ
<laughs> ครับ
ก็เลยฮะเก็บเก็บมาประมาณยี่สิบห้าปีมาแล้ว
ครับก็ต้องบอกว่าองค์นี้นะครับ ก็ คือเรียกไงก็ก็คุ้มค่าที่อดนะครับ นะครับ เพราะว่านะครับเดี๋ยวมีรูปให้ดูเพราะว่าจริงๆเนี่ยเป็นพระที่สวยนะครับ แล้วลักษณะเนื้อเนี่ยนะครับมีในตำรานะครับ ลักษณะพระนะครับ จริงๆองค์นี้นะครับเป็นลักษณะของพระพิมพ์สุโขทัยนะครับ พิมพ์สุโขทัยเลยนะครับแล้วเนื้อนะครับเป็นเนื้อเขาเรียกว่า คือเนื้อเนี่ยดูภายนอกเนี่ยแห้งนะครับ แล้วก็จริงๆที่เป็นลักษณะที่เขาเรียกพระที่ดูแล้วมีความซึ้ง คือความซึ้งนี่เป็นเสน่ห์ของพระสมเด็จดูแล้ว อดไม่ได้เวลาดูนอกภายนอกเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนพระผงเกสร ครับแต่ถ้าดูแค่ดูผ่านกล้อง สิบเอ็กซ์ ก็ได้นะครับอันนี้เราจะเห็นลักษณะเป็นพระเขาเรียกว่าลักษณะเนื้อกายศาสตร์ นะครับเดี๋ยวลองชมดูครับว่าลักษณะยังไงนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับอ่ะคราวนี้ผมพูดเรื่องพิมพ์ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อ เห็นไหมฮะลักษณะนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเกรดเรียวนะครับ จะหลดจริงๆถ้าเห็นตรงปลายเนี่ยผมว่าน่าจะมีลักษณะเหมือนจะทะลุซุ้มแต่เล็กน้อยนะครับ ใบหน้านะครับเนี่ยเป็นลักษณะวงรีเลยนะครับเนี่ย ยาวมาเลยนะครับ แล้วก็อกนะครับอกผายเห็นไหมครับ อกผาย แล้วก็เอวผายนี่ลักษณะของพิมพ์สุโขทัยครับ ลักษณะวงแขนนะครับไม่ได้ไม่ได้ดูล่ำมากแม้ว่ามุมจะทะแยงเข้าไปครับ แล้วก็ชายจีวรนะครับพิเศษ เป็นลักษณะพระชายจีวรหนาตามตำราของปู่คำนะครับหลวงปู่คำ ก็คือเข่าซ้ายนะจะใหญ่อันนี้ถ้าเป็นเตรียมประไว้เรียกว่าเขื่องกว่าเข่าขวาเล็กมากเห็นไหมฮะ และชายจีวรนะครับเนี่ยลักษณะหนาเลยนะครับ และที่สำคัญคือเราเห็นขาทั้งสองข้าง นี่เรียกว่าแข้งสันอยู่ข้างหน้า ลงมานี่นะนี่เป็นรอยนะเป็นแข้งออกมา แล้วก็เห็นด้านหลังเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับอ่อนๆชัดเจนนะครับ นี่นะครับแข้งสันนะครับแล้วก็ ลักษณะครับฐานบัวปกตินะครับ แข้งสิงนะครับ คมขวานนะครับ ลักษณะของ ฐานเขียงด้านซ้ายสอบตรงนะครับ ด้านขวานะครับมีลักษณะ เหมือนกับสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ นี่มีมี องค์นี้มีรัตนชาติ ที่สีแตกต่างกัน อันนี้ออกฟ้านะครับหรือมีสีชมพูด้วยนะครับไหนๆดูไล่ดูนะครับ นี่นะครับก้อนนี้นะครับ แต่ว่าเราดูข้างนอกเนี่ยนะครับเราจะ เราจะไม่เห็น ชัดขนาดนี้เห็นไหมฮะออกสีชมพูอ่อนนะครับ เป็นก้อนที่แตกต่างกับก้อนที่เราเห็นด้านข้างนะครับ คราวนี้คำว่าเนื้อกายศาสตร์นะครับคือเนื้อเนี่ย ในตรียมประวายนะครับหนังสือของท่านอาจารย์ตรียมประวายจะบอกว่าลักษณะพระจะสีหม่น นะครับออกไปทางสีน้ำตาลนะครับเนื้อเนี่ยนะครับ จะมีหลายวันนะ ประกอบกัน มีลักษณะเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แตก แต่ว่าเราจะเห็นความนุ่ม อันนี้นี่แหละนะครับจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวเราไล่ดูเนื้อนะครับ ดูที่ใบหน้าของพระก่อนครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เราเห็นก้อนมวลสารชัดเจนนะครับ แล้วเนื้อเนี่ยก็จะเป็นจ้ำ นะครับแล้วเป็นจ้ำๆแล้วก็ตรงแต่ละจ้ำเนี่ยคือหนึก อันนี้คือผงวิเศษนะครับนี่ผงวิเศษ เห็นไหมครับผสมกันเนื้อเนี่ยจะมีหลายวันนะนี่ใต้ผิวนี้นะครับน่าจะเป็นหยกนะครับสีเขียว นะครับอันนี้ก็มีความลึกเห็นไหมครับมอง นะครับแล้วเนื้อก็จะเป็นก้อนๆก้อนๆในแต่ละก้อนนั้นมีความละเอียดนะครับนุ่ม ใสอันนี้คือลักษณะของกายหารนะครับ ผมไม่ดูนะครับ ยังไงขยายไปยังไงไม่แตก จุดที่สำคัญที่เห็นคือเราจะเห็นละอองผงทอง เยอะไปหมดเลย เต็มองค์นะครับนี่ผมซูมกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ เยอะเต็มองค์นะครับ แล้วก็เนี่ยนุ่มนะครับเฉพาะใบหน้าอย่างเดียวนะครับ ดูลำคอครับ เห็นไหมครับ ความหดเหี่ยวที่เห็นนี่นะครับ เป็นลักษณะของ พืช <coughs> เนื้อที่เป็นข้าว นะครับ กล้วยผงเกสรพวกนี้ หดเหี่ยวได้เยอะกว่าปูนปกติสาเหตุเพราะว่าเขาคายน้ำออกมาได้ เวลาแห้ง บางคนก็บอกว่าพระตากแห้ง แต่ตากแห้งยังไงก็ตามเวลามาผสมนะครับ ก็ผสมน้ำอยู่ดี จึงจะต้องมีสิ่งที่ ทั้งทำให้เหมือนดินน้ำมันนะครับ ถึงจะขึ้นรูปได้นะครับ หัวไหล่เป็นไงครับ อ่า รอยยุบแยกแตกนะครับ คือเราจะต้องแยกแต่ละเนื้อนะครับ เนื้อเนื้อไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยเนี่ยสวยมากนะครับ เห็นไหมครับว่ามีความแตกต่างของมวลสารอยู่แล้วเป็นก้อนๆเลยนะครับ เนี่ย นะครับ รอยแยกชัดเจนนะครับ เมื่อมีรอยแยกนะครับ ก็จะมีแคลไซต์ขึ้นนะครับ ชัดเจนนะครับ ขึ้นเยอะเลยครับ เห็นไหมครับ ข้างหลังก็ใช่ครับ เราดูได้ครับ เพราะเคลือบมีลักษณะเป็นผลึก มีความมันวาวนะครับ นี่นะครับ เข้าไปให้ดูนะครับ
อันนี้คือหยกใช่ไหมฮะ
อ่า ผมดูนะครับ โทษนะครับ และมัน <laughs> ซูมเยอะเกิน เลยหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้พี่ป๊อกชี้ไหนฮะ
ข้างข้างเขียวๆ
ข้างข้างแขนข้างแขน
อ๋อใช่ใช่ใช่ไหมเดี๋ยว
ข้างแขนข้างแขน
ข้างแขน
นี่นี่ อ๋อ ข้างแขน
ข้างแขน
แต่ข้างเมื่อกี้ก็ใช่
ครับ
นี่นะครับข้างแขน
ข้างแขนด้านนั้นน่ะน่ะตรงแถวแถวนั้นนะฮะ
ครับ ตรงไหนฮะ
ครับ
หยุดหยุดนะ
แต่ตรงนั้นนะฮะ
อ๋อเล็กมากก็น่าจะใช่นะฮะเขียว
ต้องต้องซูมเข้ามา
แต่เนี่ยเราให้ให้ดูลักษณะแขนนะครับ อ่ะ ไปดูนี่ เห็นไหมครับ เนื้อเนี่ยเป็นก้อนๆแล้วก็มีรอยแยก เหี่ยว คือนี่จะมีความธรรมชาติใกล้กับคน สาเหตุเพราะว่า เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อกลุ่มเกสรกายหารผสมเยอะ ก็จะเป็นแบบนี้ ต้องแยกนะครับ ระหว่างเนื้อปูนนะครับ เนื้อพวกนี้เนี่ย มีการเคลือบน้ำมันตังอิ๋วอีกรอบหนึ่งกันแตก นะครับ ก็เลยทำให้ลักษณะผิวเนี่ยนุ่ม ที่กล้าพูดเพราะว่า เพราะว่าผมก็มีทดลองทำพระนะครับ คือเวลาเราผสมกลุ่มที่เป็นระหว่างปูนกับผงเกสรเนี่ย เนื้อเนี่ยจะไม่ค่อยเข้ากัน
อืม
น้ำมันตังอิ๋วเนี่ยมาปุ๊บเนี่ยจะประสานใช่ครับ
ตัวประสาน
ดูครับ นี่สวยมากนะครับ คือลักษณะเป็นก้อนเนี่ยฮะ เนี่ย
เห็นไหม
เป็นก้อน เป็นจ้ำๆเนี่ย เนี่ยคือ คือออกแนวนี้เดี๋ยวตรงซุ้มจักรยาศาสตร์มากนะครับนะฮะ คราวนี้ด้านข้างบ้างฮะ ผนัง นี่นี่นี่ก็หยกครับเนี่ย อยู่ใต้ผิวเนี่ยผมให้ดูเขียวๆเห็นไหม
ครับ
นะครับเนี่ย นี่ธรรมชาติเลย เพราะว่าอยู่ข้างใต้อีกทีนึง นะครับ แล้วผิวเนี่ยกลุ่มที่เป็นกลุ่มแคลไซต์กลุ่มที่มาจากปูนเปลือกหอยใช้คำนี้เลยครับ มาคราวนี้ ที่มาจากปูนเปลือกหอยจะเป็นอะไรได้บ้างแคลเซียมคาร์บอเนตก็ได้ครับหินปูนก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะแคลไซต์คือเป็นผลึกนะครับเป็นผลึก นะครับ มีความวาว ใสเมื่อ ทับถมกันมันก็มองเห็นเป็นสีขาวเขาเรียกว่า ภาษาทางวิทยาศาสตร์เราเรียกว่าโปร่งแสง นะครับจะมีความโปร่งแสงแต่โปร่งแสงทับๆกันไปเรื่อยก็จะขาว ถ้าโปร่งใสคือกระจกนะครับ เห็นนะครับ แล้วก็วันนี้ดูลองดูซุ้มครับ คือถ้าหลายท่านดูนะได้ติดตานะครับ นี่นะครับ <coughs> ความหดเหี่ยวยุบเนี่ยมีเยอะอยู่แล้วนี่ตามเนื้อเลยนะ นี่นะครับนี่หยกอยู่ข้างในเหมือนกันนะครับตรงนี้นี่ด้วย เยอะครับเยอะ แม้แต่ แม้แต่เกศพระก็ดูเป็นธรรมชาติ ตรงนี้แหละ
มีหยก
ที่เราเรียกว่าความซึ้งลักษณะแบบนี้มีเหี่ยว มีหนึบมีก้อน นะครับมีขาวๆมีเงาเงา
มีหยก มีหยกด้วย
มีหยกด้วยนะครับงั้นเวลาดูเนี่ยดูแล้วดูไม่เบื่อ แต่ว่าเวลาพี่ป๊อกดู ด้วยตาก็จะดูแห้ง
ครับผม
ถ้าดู สิบเอ็กซ์ ก็จะฉ่ำขึ้นมานิดนึง
ใช่ใช่
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นภาษาในหนังสือเตรียมประวัติคือมีความฉ่ำ
ครับ
นุ่มนะครับ ดูนะครับ นี่เช่นเดียวครับเห็นไหมข้างบนเนี่ยนะฮะ ครับนี่ ชัดเจนนะครับแล้วก็มี ตัวที่เป็นแคลไซต์ขึ้นมาตามรอยแยกนะครับสมานะครับ หลายท่านพูดว่า มันจะเป็นอย่างอื่นได้ไหมนอกจากแคลไซต์ที่ขึ้นมาเนี่ย ก็คือจริงก็คือน้ำปูนอันนี้ธรรมชาติครับซึ่งเวลาเขาผสมกันแล้วครับเขาจะพาอะไรขึ้นมาก็ได้ จะพาน้ำที่มาจากผงวิเศษขึ้นมาก็เป็นไปได้ได้หมดเพียงแต่ที่ที่เราระบุว่าเป็นลักษณะแคลไซต์เพราะว่าเราดูจากความมันวาวนะครับเป็นผลึก ดูลักษณะของกายภาพที่มันเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตแค่นั้นเองครับผมก็ดู ดูจากองค์ประกอบทางกายภาพแต่เนื้อไหมครับมีเหี่ยว เนื้อที่เป็นเนื้อปูนหนักๆเนี่ยมันก็จะไม่ได้แบบนี้เขาก็จะธรรมชาติอีกแบบนึงแค่นี้ อันนี้มีหยกกระจายอยู่เต็มองค์นะครับ ผงทองเต็มองค์นะครับพระกำแพงนะครับ หินเทาเนี่ยเยอะเลยครับอันนี้คือธรรมชาติเนี่ย ดูนะท่านก็จะนึกถึง ขนมกายศาสตร์
ใช่
กายศาสตร์จะสีนี้ครับถ้าใครเคยกินนะครับขนมโบราณแล้วเนื้อจะแตกๆอย่างนี้ครับเนื้อแตกๆนะครับ แต่ถ้าเป็นกายศาสตร์ของท่านตียมปอยเองอาจจะเนื้อแตกเยอะกว่านี้ นะครับนี่เราให้ดูในระดับขยายเนี่ยครับอย่างนี้เลยนะครับ หยกกระจายเต็มองค์นะครับองค์นี้ แต่ธรรมชาติคืออะไรครับอยู่ใต้ผิวเนี่ยพี่ป๊อกดู เยอะนะครับ มีเป็นก้อน นะครับก้อนที่เป็นเนื้อละเอียดนะครับเนื้อที่มันไม่เข้ากันนะ เยอะนะครับสวยนะครับนี่นี่หินเทา หยกหินเทาหยก นะครับ แล้วเนื้อเห็นไหมครับ เพราะว่าความที่เป็นลักษณะกายศาสตร์เราก็จะเห็นรอยแยกเต็มไปหมดเลยเนี่ยครับเนี่ย ธรรมชาติเลยนะ สวยงามครับนี่น่าจะทองนะครับ ใช่
ใช่
เป็นทองนะครับ ซุ้มนี่คือผมว่าดูด้วยตาก็รู้แล้ว ผมแทบไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับ ลักษณะเหล่านี้เนี่ย ใหม่ๆก็ทำไม่ได้ ใหม่ๆที่เป็นเนื้อผงเกสรก็จะไม่เป็นแบบนี้ เพราะว่ามันต่างกันด้วยกรรมวิธีการผสมด้วยนะครับ เหมือนเราเหมือนเราทำอาหารนะครับ วันก่อนผมมีกินข้าวผัดร้านสมพงษ์ซีฟู้ด
ครับ
เขามีเทคนิคเยอะครับ ทำข้าวผัดเหมือนกันเนี่ย ไม่เผากระทะ
อืม
นะครับ กินก็ไม่เหมือนกันละ
ครับ
นะครับ มาการใส่น้ำมันคือใส่เท่ากันก็ได้ครับ แต่ว่าขั้นตอนก่อนหลังไม่เหมือนกัน ผลออกมาก็ไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับ ของพี่ป๊อกนี่มีเห็นว่ามีทำปลาท่องโก
ครับครับมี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 บ้านโกะครับ
<laughs> มีเทคนิคเหมือนกันใช่ไหม
มีเทคนิคอะมันต้องอยู่อยู่ที่ความร้อนของกระทะอีกด้วยน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยมันหลักหลักสูตรมันมันมันเหมือน
อ่าใช่ เหมือนกันเลยฮะ ต่อให้เราใช้วัตถุดิบเหมือนกัน
ครับ
ถ้ากระบวนการวิธี
แตกต่างกันก็จะออกมาแตกต่าง
แตกต่างกัน ลำดับไม่เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ไม่เหมือนกันนะครับ
บางครั้งบางครั้งคนได้สูตรไปเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ทำออกมาแล้วคุณภาพต่างกัน
ชัดเจนนะครับ
ชัดเจน
เพราะฉะนั้นพระสมัยเหมือนกันนะผมก็มีทำพระตามตำราครับ
ครับ
แต่กระบวนการที่แตกต่างกันครับ ก็ออกมาก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ดูด้านหลังบ้างครับ ด้านหลังนะครับ จริงๆนี่ก็เป็นลักษณะรอยกาบหมากเหมือนกันนะฮะ อันนี้ทองชัดเจนนะก้อนนี้นะครับ นะครับ คือบางคนก็มีบางคนก็คอมเมนต์อีก อาจารย์ไม่ได้ก้อนเป็นผงก็ใช่นะครับ เพราะว่าเราดูในนี้ผมก็เรียกให้เข้าใจง่ายนะครับ จริงๆคือเป็นผงนะครับเราขยายใหญ่นะใหญ่ไปก็ไม่ชัดนะครับ เห็นไหมครับ
ทอง
อันนี้อันนี้อันนี้สีสีค่อนข้างจะ
ทองเลย
ทองเลยนะครับ
ทองเลย
นะครับอ่านะส่วนเนื้อเหมือนกันครับ ต่อให้จะเป็นอย่างไรก็ตามครับ ถ้าเราซูมเข้าไปที่สุดนะครับ เนื้อก็จะไม่แตกนะครับ จะมีลักษณะรวมกันเป็นก้อนครับ จะไม่ได้เป็นเม็ดๆผงๆนะครับ นี่นี่นะครับ ก็จะเป็นนะครับ ให้ดูอย่างนี้ก็ได้ ละอองผงทองเต็มทั้งองค์นะฮะ เยอะมากนะครับ นี่ก็ใช่นะครับเนี่ย อันนี้คือความหนึกนะครับเนี่ย หนึกนะฮะ นี้ด้านหลังนะครับ วันนี้คราบแคลไซต์ขึ้นมาปกคลุมหมดแล้วครับ
แล้วนี่เป็นที่น่าสังเกตอย่างครับอาจารย์ว่า
ครับ
หยกนี่เต็มทั่วทุกทั้งองค์เลยฮะส่องไปไหนก็เจอเจอแต่หยกครับ
ทั้งองค์ครับ เนี่ยเจอตลอดนะครับ เล็กๆนี่เดี๋ยวมันออกเป็นก้อนนี่ได้เป็นพระกำแพงที่ละเอียดนะครับ เราก็ในจริงบันทึกนะครับ เจ้าคุณเที่ยงก็บอกมีรัตนาชาติ องค์นี้มีเยอะครับ เนี่ยเขียวๆเต็มเลยเนี่ย ทั้งองค์เลยนะเนี่ย แต่อยู่ใต้ผิวนะครับ ดูตาเปล่า สิบ เอ็กซ์ อาจจะไม่เจอเห็นไหมเนี่ย เยอะมาก เนี่ยเต็มองค์เลยนะครับ นี่พี่ป๊อกกี่ปีแล้วครับ ยี่สิบห้า
ฮะเก็บมาได้มา ยี่กว่ากว่ายี่สิบห้าปี
ตรงนี้นะครับ นี่เป็นลักษณะรอยแตก
ครับ
นะครับ อ่า ผมมีจุดสังเกตเหมือนกันรอยแตกนะครับ เช่นเดียวครับ เมื่อเราขยายเข้าไปครับ ไม่แทนที่เราจะเห็นเป็นผงครับ แต่เราเห็นเป็นลักษณะก้อนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมมันใหญ่เกินแล้วนะ อันนี้แตกนานนะครับ นี่ เพิ่งเห็น
เพิ่งเห็นเหมือนกันนะฮะไม่ไม่เคยเอามาส่องดูอย่างนี้ครับ
อ๋อใช่ เพราะพอห้อยอยู่ในกรอบ
อยู่ในกรอบใช่ครับ
นะครับ ห้อยอยู่ในกรอบนะครับ นะครับ เนี่ยเราจะเห็นลักษณะถึงขยายยังไงก็ไม่แตกครับ จะเห็นลักษณะเป็นผลึกครับ เป็นก้อนนุ่มนะครับ
ข้างใน
นะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะ มีมวลสารอยู่ข้างในด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นก้อนเลยนะครับ
เพิ่งเห็นเนื้อเนื้อในวันนี้ฮะอาจารย์
แล้วก็มีหยกอยู่ข้างในด้วย
ครับ
เห็นไหมครับ นี่อยู่นี้นะครับ คือต้องบอกว่า อ่า นี้มีพระกำแพงอยู่ข้างในด้วย เห็นไหมครับ ละเอียดถึงเนื้อในนะครับ แล้วก็จะเป็นก้อน ลักษณะจะแน่นนะ เพราะว่า คือเนื่องจากเวลาที่ยาวนานเนี่ย ตัวที่เขาหดแล้วเป็นเนื้อเดียวกันเขาก็เป็นมาแล้ว แต่ว่ามุมเนี้ยเล็กมากนะครับ คือดูอย่างเงี้ย มันแทบไม่เห็นเลยเนี่ย เนี่ยนะครับ เนี่ย
ครับ
นะครับ เล็กมากนะครับ นี้เดี๋ยวลองดูขอบข้างบ้าง นะครับ คือจริงๆองค์นี้ดูตาเปล่าก็เห็นรอยชัดเจนนะครับ แต่ถ้าดูขยายเนื่องจากเนื้อเขาแตกต้องดูดีๆครับ เนื้อเนี่ยเนื้อเนื้อเนื้อไม่เข้ากันครับ ต้องดูดีๆ เดี๋ยวผมขยายเกินโทษนะ อ่า <coughs> นี่นะครับ เวลาเราดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ คือเนื่องจากว่าเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อที่มันไม่ค่อยจะ เรียบอยู่แล้วนะครับ แต่เราจะเห็นตัวที่บังคับได้เนี่ยแถวๆนี้ที่เรียบนะครับ แล้วก็ที่เหลือแตกเลยนะครับ นี่เรียบ ตรงนี้จริงๆเรียบนะครับ ต้องดูต้องดูข้างนอกนะครับ แต่เนื้อในเนี่ยเขาเป็นเนื้ออย่างนี้แล้วหนึ่ง นี่ก็จะเป็นรอยนะครับ ชัดนะครับ เนี่ย แล้วก็เป็นรอยตัดนะครับ อีกด้านหนึ่งนะ อยู่ฝั่งนี้นะ เนี่ยครับนี่ลักษณะบังคับพิมพ์อยู่ตรงนี้นี่นี่ ขอบตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ที่เรียบๆนะ คือมันเราเวลาเราดูเนี่ยเราจะเห็นลักษณะที่เป็นแนวเรียบ แล้วก็เนี่ยรอยตัดเห็นไหมฮะแล้วก็มีรอยแตกมานี่นะ ขอบตัดอ่าลองให้ดูนะแล้วก็มีรอยแตกลงมานะครับ
อืม
ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้ บังคับมาเนี่ยเห็นเห็นเห็นรอยนะครับเนี่ย แล้วที่เหลือก็จะแตก นี่ก็มีเส้นบังคับของแม่พิมพ์หินนะครับ
ครับผม
ส่วนพิมพ์ก็เป็นพิมพ์ที่เข้า เกณฑ์อยู่แล้วนะครับในลักษณะของ แต่ว่าตัดชิดขอบตรงนี้ตัดชิดขอบมากเราเห็นเส้นกรอบกระจกนะครับให้ดู เส้นกรอบกระจกมีนะแต่ว่าตัดชิดขอบเกินเนี่ยเห็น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 เส้นลางๆอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อครับ
นี่นะครับเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
แล้วขึ้นมานะครับแล้วก็ เป็นพระที่ตัดชิดขอบ นะครับ ก็นี่ ไล่ลงมาเรื่อยนะครับ ลงมาปุ๊บ แล้วก็มาหักเข้าตรงนี้อีกทีหนึ่งเป็นเส้นขึ้นมาเนี่ยนะครับ นี่ ตรงนี้เส้นโอ้ดูยากนิดนึงนะเพราะว่า มีขอบแต่ตัดติดขอบมากแล้วก็ เนื้อที่แตกด้วยนะครับ นะครับก็ ถือว่าถือนะพี่ป๊อกดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็คุ้มค่าครับอาจารย์จากจากการที่เพื่อนๆที่เคยเล่าให้ฟังว่าเป็น พิมพ์แบบเป็นพระองค์อดข้าวที่ฉายาผม
อ๋อครับ
ครับ
เป็นที่รู้กัน
ก็เป็นที่รู้กันครับดูแล้ว มันพอได้จะมาพิสูจน์ด้วยกระบวนการของอาจารย์แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเรา
ครับ
ซึ้งซึ้งในเนื้อพระอีกโอเคครับครับซึ้ง
ซึ้งนะครับนี่ก็คือแลกเปลี่ยนนะครับใคร ใครที่สะสมก็ลองดูนะครับแล้วเดี๋ยวเราลอง แล้วก็ลองทดสอบแม่เหล็กดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครู่นะครับ วิธีการนะครับเดี๋ยวอาจจะไม่ได้มีเยอะนะครับแม่เหล็กเหล็กนะครับเราก็ต้องวางแบบ พอดีพอดีนะครับ เนี่ยล้มมาอ่อนๆนะครับเห็นไหมฮะ ยี่สิบห้าปีที่แล้วครับ ครับตำราเขาว่ามีนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ นะครับก็มี เห็นไหมฮะหลายท่านนะครับผมว่าอยู่ที่บ้านแต่ว่าต้องเป็นแม่เหล็กแรงสูง แต่ก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงบางทีแม่เหล็กทั่วไปก็อาจจะ ไม่รู้สึกนะครับการว่า สมัยก่อนเนี่ยใช้ดินโป่ง
ครับ
เจ็ดโป่งเจ็ดป่าในการปั้นฤาษี
ใช่ครับ
งั้นดินที่จะปั้นได้ครับเป็นดินที่ต้องมีแร่ละเอียดไม่งั้นดินเนี่ยเขาจะไม่เกาะ
อืม
เราเป็นเราไปดูก็ได้ดินปั้นทั่วไปครับตัวก็เจอแร่เหล็กทั้งนั้นแหละ
ได้เลย
ครับดินพระที่เป็นกลุ่มพระ เบญจภาคีครับองค์อื่นๆนะครับซุ้มกอกำแพงนางพญา
ถึงสุพรรณ
หงสุพรรณพระรอด
อืม
มีแร่เหล็กหมด
อืม
กับอีกอันนึงคือเป็นแร่เหล็กที่ใส่มา
อ๋อ
ที่เป็นกลุ่มแร่เหล็กไหลนะมีสองอย่าง
มองก็อิ่มอิ่มใจฮะวันนี้รู้สึกว่า
ครับ ไม่ใช่นะครับ
อิ่มใจมากกับพระที่ บอกตรงๆว่าคุ้มค่าฮะกับกับการอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์แซวว่าว่ามีเงินในกระเป๋าอยู่เหลือเหลืออยู่เช่าพระองค์นี้เหลืออยู่ร้อยบาท
ครับ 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 ครับ
ประมาณนี้
ครับ
ก็ ทำให้เราเก็บมาถึงวันนี้รู้สึกว่ามันมันมีคุณค่าทางทางจิตใจ
ครับ
ก็อยากฝากพระองค์นี้นะฮะสำหรับพวก เอฟ ซี หรือแฟนคลับต่างๆที่เข้ามาติดตาม คลิปของอาจารย์นะฮะ
ครับ
จะได้ เอาไว้เป็นศึกษาอีกแนวทางหนึ่งนะฮะว่าพระเนื้อลักษณะอย่างนี้เป็นยังไง
ครับ ครับ
นะครับก็มีอะไรที่ผมสามารถที่จะเอาพระสวยๆดีๆมาแบ่งปันกับเพื่อนๆกันได้
ครับ
ก็จะพยายามเอาพระมาให้ชมกันครับอาจารย์ครับ
ได้ครับยังไงขอบคุณพี่ป๊อกมากครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ